สวัสดีค่ะ ป้าเดือนสิมาถ่ายแมวแม่ลูกให้เบิ่ง มื้อนี้เพิ่นคือมาตะเว็นคักแท้บุนี่ เบิ่งเด้อพี่น้อง อันนั้นเจ้าเสือ เจ้าเสือน้อย เพิ่นได้กินอาหาร เพิ่นพากันหิวอาหาร นี่ผู้แม่หัวตามา แม่หัวตามา มื้อนี้หัวตามา เพิ่นกินแล้วเพิ่นเช็ดปาก ป้าเดือนไปซื้อไก่มา มาต้มให้กินกับหัวอาหาร เพิ่นกินแล้วเพิ่นนั่งตรงปง เจ้าเสือ มื้อนี้คือมาไวอยู่ คุมื้อมาแต่จนนั้น เพิ่นกินไก่ เพิ่นเช็ดปากรวบๆ อยู่ ต้มไก่ให้กินพี่น้อง เจ้าเสือหมอบกินอาหาร แม่กับลูก แม่กับลูก พี่น้อง ไปหลายมื้อหัวตามา พุ้น กินแล้วเพิ่นไปพุ้น พุ้น กำลังอ้วนกำลังใหญ่ โตบักใหญ่เลยเด้พี่น้อง เบิ่งแหน่ โตใหญ่คือพ่อเขาล่ะ คางอีกต่างหาก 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 ไปอยู่หลายมื้อหัวตามา มึงดู ไปไสมาบุ บ่ค่อยได้เห็นกันเท่าใด ไปตั้งโดนหลายมื้อหัวตามาพี่น้อง หลายมื้อแล้วเด้นี่ บ่แม่นธรรมดาเด้นี่ จนท้องจ่อยเบิด เพิ่นหิว มื้อนี้เพิ่นเลยแล่นมาไว ยุงกัดหน้ากัดตาละ กัดฮอดคน กัดฮอดแมว ยุงก็ได้ ยุงหลายหลายพี่น้อง ไปเดินอยู่ในครัวยุงเลยหลาย โอ้ย ยุงกัดแฮง คันเปิดพัดลมพี่น้องก็บ่ได้นั่น ได้ยินตั้งแต่เสียงพัดลมวือๆ อยู่ มื้อนั้นเปิดพัดลมไปเบิ่งคลิป โอ้ เสียงดังคัก ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ มื้อนี้สิบ่เปิดพัดลมดอกพี่น้อง เห็นเจ้าเสือมาก็ดีใจ ลูกเขา โตบักใหญ่เลยพี่น้อง แต่ทีแรกตัวน้อยๆ หยอกกันกับแม่ดีๆ มันไปแล้ว ไปแล้ว เหลือแต่เจ้าเสือ ไปแล้ว กินแล้วอิ่มแล้ว มันไปทางไหนบุเนี่ย บ่ค่อยหัวซาแม่เพิ่นดอกเดี๋ยวนี้ แต่กี้หัวซาอยู่ เดี๋ยวนี้บ่ค่อยหัวซาเจ้าเสือ ได้ลูกหลายคอกจนจ่อยเบิดเลย มางวดนี้มาเทอาหารให้กิน เอานั่นให้กิน กินแล้วสิไปทางไหนอีกบุนี่ บ่ฮู้ว่าเขาไปนอนไสเนาะ ยามกินเขาสิมาจั่งซี้ล่ะ ตั้งแต่พัดเขามาอยู่นำเขาสิเป็นจั่งซี้ประจำ กินแล้วก็หนี กินแล้วก็หนี แต่ต้นชาติเขาก็เลี้ยงไว้เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งแหน่ แต่ว่าเขาก็ฮู้จักฮักเฮาอยู่เด้ เขามาใกล้มาเฝือเฮาอยู่ เพราะว่าเฮาเอาอาหารให้เขากินเนาะ เขาก็ฮักเฮาอยู่ เฮาเลี้ยงเขาไว้ พุ้น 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 เพิ่นออเซาะพี่น้อง เพิ่นออเซาะ เพิ่นออเซาะ เพิ่นอยากนอน เพิ่นอยากนอนใกล้เฮา เพิ่นออเซาะ เพิ่นออเซาะ ความฮัก ผู้ใดให้กินเขาก็ฮักเนาะพี่น้องเนาะ แต่กี้บ่ให้เฮาจับเด้ นี่ให้เฮาจับแล้ว ตาฮัก ตาฮักพี่น้อง ลูกย่างไปทางไหนแล้วบุ ผู้ลูก นั่นน่ะ เหลือโตนสาดเขา เลี้ยงเขาไว้ ถึงเวลาก็แล่นมากิน ยามเคยได้กิน กินแล้วก็แล่นหนีแล้วพี่น้องเอ้ย เหลือโตนสาดให้ บรรยากาศแดด แดดพี่น้อง แดดคักแดดแน่ แดด แดดคักแดดแน่ เบิ่งป้าเดือนนั่น เดี๋ยวล้างมือจักคราวก่อนเด้อพี่น้อง จับแมว จับแมวล้างมือจักคราว แมว แมว พุ้น เพิ่นฮ้องแงวแงว มันมาวนเฮาอีกแล้ว เพิ่นมาเฝือนำขานำแข้งเฮาพุ้น พี่น้อง อันนี้ต้มไก่ให้กิน สีกไปให้กินแล้ว เหลือส่ำนี้เอาไว้ให้กินมื้อแลง เป็นต้มไก่ เบิ่งพี่น้อง ไปซื้อหมากเขียบเขามา ซื้อหมากเขียบมา 100 มีแต่แมง หมากเขียบหน่วยบ่งามปานใดเด้ เขาขายให้ 100 ก็เลยซื้อมา บ่ค่อยกินนั่นปานใด หมากเขียบลูกบ่งามปานใด พี่น้อง หมากเขียบบ่งามปานใด แต่แฮ่งซื้อเอา อยากกินหมากเขียบก็เลยซื้อเอาไว้ หน่วยบ่งามปานใดเด้ เบิ่งแหน่ มันเป็นหมากเขียบหนังเนาะ จักแก่บ่แก่ดอก มันยังแข็งโกโดอยู่ สิได้กินซ้ำบ่บุนี่ กินก็กินแข็งๆ ซะได้บุเนาะพี่น้องเนาะ หลายมื้ออยู่ล่ะสั่วสิสุก เพราะว่าเขายังแข็งอยู่ แม่นเขาแก่บ่เต็มที่หรือจั่งใดก็บ่ฮู้เนาะ เอ้า ตัวใดมาอีกเนาะบัดนี้เนาะ มันค้างใส่กันงึมๆ ตัวใดมาอีกเนาะ มันค้างใส่กัน หึ โอ้โห มาทางพี้ ฮะ ลูกมา เพิ่นเห็นลูก เพิ่นค้างใส่ลูกเพิ่นเถาะ ว่าหั่นคือยังเห็นจูบปากกันอยู่ บัดนี้ค้างใส่กันแล้วแม่กับลูกเบิ่งนะ พุ้น ค้างใส่กัน เห็นหน้ากันจ้องกันค้างใส่กันเสยเลย นี่มาเฟียเฮาอีก พุ้น เจ้าเสือน้อย เสือน้อย พุ้น เสือน้อย เบิ่งเพิ่นค้างลูกใส่ลูกเพิ่น ค้างใส่ลูกเพิ่น พอใหญ่ขึ้นมาลูกเพิ่นโตใหญ่เด้พี่น้อง โตใหญ่ ยาวขลาดเลย เจ้าเสือ ใหญ่คือพ่อเขาล่ะ พ่อเขาตัวใหญ่ใหญ่ ไปแล้ว ทำไมออเจาะจังเลยเหรอ ฮะ ออเจาะแท้ มื้อนี้หมาคือวนคักแท้ ฮะ คึดฮอดแฮงติ ฮะ คึดฮอดแฮงติ ไปหลายมื้อเพิ่นคึดฮอดป้าเดือนบ่นี่แหม คึดฮอดหลาย เฮาลุกขึ้นก็นั่นนำ เบิ่งแหน่ อยากให้เฮาลูบเฮาคลำ นอนอยู่พี่น้อง เพิ่นคึดฮอดแฮง เพิ่นได้กินอาหารอิ่มแล้ว พอดีไปซื้อไก่มาก็เลยต้มให้กินกับให้อาหาร โอ้ย ยุงกัดพี่น้องเอ้ย ยุงหลายหลาย ลายเขางามงามพี่น้อง ไปแล้ว เจ้าเสือน้อยไปแล้ว บ่มากวนแม่แล้ว ไปแล้ว แม่คางใส่งึมๆ ไปแล้ว มึงนี่ เอามาแล้วเว้ย ถ้าเว้ามาแล้ว เพิ่นย้านแม่เพิ่น เพิ่นไปแล้ว แม่คางใส่ ย่างอ้อมไปอ้อมมาอยู่ เพิ่นมาบ่ได้ ธรรมดาเพิ่นสิมาฝันอยู่เลาะนี่ล่ะ บัดทีนี้เพิ่นเห็นแม่เพิ่นอยู่นี่ เพิ่นย่างอ้อมอยู่ ว่าหั้นยังมากินอาหารอยู่ ลืมกันไวแท้น้อ คางใส่กันแท้น้อ ว่าหั้นยังมายังหอมแก้มกันอยู่เลย ยังอันนั้นอยู่ ว่าหั้นยังเอาหน้าซุกหัวลูกอยู่ ว่าหั้นยังนั่นลูกอยู่ ซั่วป้าเดือนสิไปเอาอั่นกล้องมาถ่าย เลยบ่เห็นท่านั้นเลยตัวพี่น้อง มาบัดนี้มาสิคางใส่กันหึมๆ อีกละ พุ่น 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 เดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ คลิปนี้บ่มีหยังดอก มีเอาแมวให้เบิ่ง ชีวิตแมวจรสองแม่ลูก ผูกพัน เพื่อนใหม่มาก็ช้าๆ ได้พร้าเล่มงามเด้อพี่น้อง ขอบคุณทั่วโลก Thank you you so much my friend. Thank you, thank you. See you next time. เอามาหวัดดี FC เร็ว มาหวัดดี FC หน่อยลูก มานี่ มานี่ หันหน้ามา เนี่ย ไปหันหน้าใส่เขาเฮ็ดหยัง อย่าไปคางใส่เขาพุ้นน่ะ เห็นบ่ เห็นลูกบ่ได้เด้ คางใส่ลูก พุ้น คางใส่ลูกน้อย คางใส่เขางึมๆ นี่ เพิ่นมาแล้ว เพิ่นคางใส่กัน เพิ่นเห็นลูกมา เพิ่นคางใส่ลูก ลูกมาเห็นบ่ เพิ่นมาวนเฮา เอาตอนนี้ก่อนเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ เสือ เสือ เงยหน้าขึ้นหน่อยเสือ